สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ Sound Extreme Channel กันอีกครั้งสำหรับวันนี้ Sound Extreme จะนำเสนอช่วงแกะกล่องหรือ Unbox ผลิตภัณฑ์ที่วันนี้เราจะนำเสนอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเป็นข้อมูลก็คือ Head Unit 2 ดินแบบไร้กลไกรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Distinct Car Audio ในชื่อรุ่นว่า DV-V821BT ก็จัดว่าเป็นหนึ่งในอนุกรม Head Unit 2 ดินแบบไร้กลไกรุ่นใหม่ล่าสุดที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android 10 ของ Distinct Car Audio ที่นำเข้าสู่ตลาดในประเทศไทยนะครับจะเห็นว่าในคลิปก่อนๆหน้านั้นเราได้ Unbox แนะนำผลิตภัณฑ์ Distinct Car Audio ทั้งในรูปแบบของ Head Unit แบบ 1 ดินที่ไร้กลไก Head Unit แบบ 1 ดินแบบมี bracket เสียบคือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนกันไปแล้ว วันนี้เอาใจแฟนๆที่ใช้ Head Unit แบบ 2 ดิน แล้วก็คุ้นชินกับการรับชมภาพยนตร์ในระหว่างการขับขี่รถยนต์นะสำหรับ DV-V821BT นี่ก็จะโดดเด่นตรงที่ไม่มีชุดกลไกขับเคลื่อนมานะฮะเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่าแกะกล่องออกมาเขาให้อะไรกันมาบ้าง ขออนุญาตเปิดฝาละ <coughs> เมื่อแกะกล่องเปิดกล่องขึ้นมาจะพบกับรายละเอียดภายในกล่องอันนี้เป็นใบรับประกัน นี่เป็นคู่มือการทำงานของเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เดี๋ยวแกะให้ท่านผู้ชมได้ลองดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เครื่องรุ่นนี้ก็จะมีเรื่องของตัว GPS ให้มาด้วย นี่เป็นชุดสายต่อ USB นี้ชุดขั้วต่อสายไฟ สายลำโพง High Power นะชุดไฟเบรก แล้วก็ชุด connector ชุด AV ต่างๆ ที่เขาให้มาเสร็จสรรพนะสำหรับในการต่อพ่วงสัญญาณภาพขาออก นี่คือชุดอุปกรณ์มาตรฐานเรียกว่าให้มาครบครันกันเลยทีเดียว มาดูตัวสำคัญกันบ้างนี่เลยท่านผู้ชม นี่คือชุดตัวเครื่อง เป็นไงบ้างลองดูนะครับ จะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยเมื่อไม่มีชุดกลไกขับเคลื่อนพูดง่ายๆก็จะมีแค่จอภาพนะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะค่อนข้างบางนะฮะจะมีชุดขั้วต่อต่างๆนะฮะมีพวกภาคขยาย power มีพัดลมระบายความร้อน ขีดความสามารถของ Head Unit รุ่นนี้ตัวจอเป็น Panel LCD แบบ IPS ขนาดจอวัดแนวทแยง 7 นิ้ว เป็นอัตราส่วนการแสดงภาพ 16:9 หรือ Wide Screen นะฮะระบบปฏิบัติการเป็น Android 10 นะฮะมี RAM 2 GB ROM เป็น 32 GB นะฮะแล้วก็ตัว Panel เนี่ยสามารถที่จะรองรับสัญญาณภาพที่เป็น Full HD หรือว่า 1080 ได้นะฮะในแง่ของฟังก์ชันการทำงานต่างๆ เดี๋ยวขออนุญาตเอากล่องไป ในแง่ฟังก์ชันการทำงานต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นลักษณะของการรับชมความบันเทิงผ่านทางช่องต่อ USB นะครับในเรื่องของระบบปรับแต่งเสียง BDSP ภายในตัว แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆให้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่องต่อ USB มีให้ 2 ชุดมี GPS นะครับรองรับการเล่นไฟล์ภาพนะฮะทั้ง MP4 แล้วก็ในส่วนที่เป็นH264 นะเรียกว่ารองรับการทำงานไฟล์เพลง ก็สามารถที่จะรับฟังได้หลากหลาย และที่สำคัญก็คือในเรื่องของการเชื่อมต่อฟังความบันเทิงที่เป็น Bluetooth Streaming นะตัว DV-V821BT นี้ก็สามารถที่จะรองรับการใช้งานได้นะจออย่างที่บอกเป็น IPS เป็น Capacitive เพราะนั้น <coughs> ความคมชัดของภาพจะสูง แล้วก็ระบบการควบคุมสั่งการด้วย Touch Screen เนี่ยมีความเที่ยงตรงแม่นยำนะเพราะนั้นก็บอกว่าต้องบอกว่าเป็นอุบัติการใหม่ที่ Distinct Car Audio เนี่ยคัดสรรมาให้กับท่านผู้ชมนะครับให้กับท่านผู้บริโภคหรือกลุ่มนักเล่น Car AV เนี่ยได้เลือกสรรใช้งานนะส่วนช่องต่อนั้นก็จะประกอบไปด้วยช่องต่อ AV in และ out นะฮะแล้วก็ preamp out ตามที่ได้แสดงให้เห็นในชุดขั้วต่อต่างๆที่ให้มานะฮะเอาเป็นว่าสนใจนะครับลองโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Hi-Fi International จำกัดที่หมายเลขโทรศัพท์ 029544710ถึง14 ว่าสนนราคาเท่าไหร่ รายละเอียดจะไปรับชมอะไรที่ไหนนะครับ ติดต่อได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ